ดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการวิเคราะห์คอลัมนิสต์นะครับประจำวันที่ 29 ตุลาคม 2557 นะครับวันนี้ขึ้น
ครับ
7 ค่ำเดือน 12 ปีมะเมียครับ
ฮะ
หันไปเห็นคุณเทพไทยนั่งรออยู่อีกวันนี้ใส่เสื้อจะไปไหนอีกวันนี้
ก็ มีงานที่พิษณุโลก
วันนี้เหรอ
ครับงานศพ
งานอะไรฮะ
ของแม่ยายคุณ หมอวรงค์เดชกิจวิกรม
อ๋อ
แต่งตัวไปต่างจังหวัดก็แต่งตัวแบบนี้หล่อแบบโกโบริ
แต่งล่วงหน้าอย่างนี้เลยอ่ะเป็นวันๆเลยอ่ะ
ก็ต้องแต่งเป็นวันแหละเราก็ต้องเป่าก่อนไม่ต้องเปลี่ยนชุดมากไงเห็นไหม บางคนก็บอกบาทหลวง บางคนก็บอกเหมือนเนรู
เนรู
หรือไนรูก็ไม่รู้นะเนี่ย
เนนเริงละมั้ง
เนเริงต้องหัวล้าน เนเริงต้องโกนหัวห่มผ้าแต่ว่าแต่งตัวอย่างนี้ก็ดีนะเพราะว่าไอ้ผูกเนคไทอะไรเนี่ยมันก็ยุ่งยาก
ฮะ ฮะ
นะฮะยุ่งยากต้องผูกต้องอะไรอันนี้แบบนี้สบายพอจะกินข้าวก็ถอด
แต่งานตอนเย็นนะงานเย็นนะ
เย็นก็ไปก็แต่งเดี๋ยวก็ไปบินแล้วก็ต้องขึ้นเครื่องบินไง
แต่งอ อกจากบ้านมาแต่เช้าอย่างนี้เลยอ่ะ
เช้าแต่งแบบนี้เลย
ไม่ใส่แบบใส่กระเป๋าเล็กๆไปแล้วก็ไปแต่งกันตอนเข้างานไม่เหรอ
ไม่ได้ แต่งแบบนี้ดูดีก่อนแต่งให้หล่อไว้ก่อน
อืม
และนี่มันก็เทียบเคียงกับ ชุดของนายุทธไง นายุทธก็ใส่พระราชทานตอนนี้คุณดูนายุทธก็ใส่พระราชทานตลอดเลยแหละ
สนองนโยบายอ่ะ
สนองนโยบายนะหน้าบ่าวผมไง
เออ
เพราะผมแต่ว่าของผมเนี่ยของนายุทธเนี่ยน่าจะตัดดีสุดผมว่าอาจจะสูตรเจ้าคุณหรือว่าร้านชูดีอ
ภรรยาตัดให้หรือว่าตัดเองหรือว่ายังไง
อันนี้ซื้อครับอันนี้ของเวอร์ซาเช่
ซื้อเหรอ อะไรฮะ
ฮะเวอร์ซาเช่
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ธรรมดาผมต้องมีแบรนด์นะ
เวอร์ซาเช่แต่ว่าคอเขาเรียกคอจีนหรือคอพระราชทาน
คอจีน อันนี้เขาเรียกคอจีน
ต่างยังไงคอพระราชทาน
ก็พอๆกันเหมือนกันแหละแต่ว่าบางคนคอแบบนี้แหละ
ใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่าใส่แถบขาวก็ดีไปอย่างนึงก็หล่อดีอะคนหล่อแต่งอะไรก็อยู่ที่ไม้แขวนนะคุณถนอม
ฮะ เหรอ ก็เห็น
มันเชื่อยังไงก็ถ้าไม้แขวนไม่ได้เรื่องก็มันดูไม่ได้หรอก ของผมไม้แขวนมันจะได้อะ
เห็นพูดถึงคุณเทพไทยหล่อเลยเห็นภาพหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้หน้าหนึ่ง
ใครอ่ะ
คนสวยคนสวยให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยสวยจริงวันนี้หลายคนบอกเฮ้ยนี่ ไทยโพสต์หรือไทยรัฐว่างั้นนะ
นะ
ยังไม่ถึงวันอาทิตย์ทำไมมีภาพนี้
อ๋อ
สวยไหมสวยไหม
คุณ นายกยิ่งลักษณ์เหรอ
นายกยิ่งลักษณ์
เมื่อ22 ปีที่แล้วมึงอายุ22 ปีมึงตอนนั้นอ่ะ
ตอนอายุ22สวยไหม
สวยไหมตอนนี้อายุนี่ก็20 ปีที่แล้ว
ตอนนี้ก็49แล้วแหละ ได้ไหมได้ไหม
49 50ก็หลายปีแล้ว
เฮ้ย 40 47 ประมาณเนี้ย
47 48 ประมาณนั้นแหละก็อ่อนกว่าผม2
ประมาณนี้
ปีอ่ะ
นี่แหละฮะ
ผม 49
สวย สวยสวย
ผมก็อยู่ที่49เนี่ยใครจะ50 51 52ก็ไม่เกี่ยวผม 49อยู่ตลอด
ฮะ แหละฮะ
มันต้องหนุ่มตลอดคุณยิ่งลักษณ์จริงๆแกถ้าไม่เอาดีทางการเมืองน่าจะเป็นพวกนางแบบนางเบิบอะไรใช้ได้นะ
ได้เลยได้เลยฮะ
แต่ว่าอย่าไปเที่ยว ขึ้นสะบัดช่อหรือนวลนางอะไรอย่านะขอร้องนะ <laughs> ไม่เอาหนังสืออย่างนั้นนะใครอย่าพาไปขึ้นอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้า
เอ อ อ่า
magazine พวกอิมเมจลิฟ เพลวหรือว่า
พราว
พราวผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่แต่ว่าไปขึ้นอย่างงู้นไม่ได้
ฮะ ครับ ตอนแรกผมดูภาพเนี่ยนะแล้วก็ไม่ได้อ่านบรรยายใต้ภาพผมก็ว่าคนนี้สวยนะแต่ว่าพอมาเห็นบรรยายใต้ภาพก็ยิ่งสวยอะคุณยิ่งลักษณ์
คือก็เมื่อตอนสาวๆก็สวยทุกคนแหละไม่ว่าใครก็ตามนะหนุ่มๆสาวๆมันก็สวยแหละแต่พออายุมากก็มันเป็นตามกาลเวลา
ฮะ พอ ฮะ
คุณฟังเพลงสุรพลบ้างไหม
เพลงอะไรฮะ
ไอ้ประเภท ผิดกับยายของฉันที่บ้านทุ่ง ใส่เสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ
<laughs> ยานเป็นถุงกาแฟ
เพลงเสียวไส้
เสียวไส้อะ
ของไม่จริง มันจะสิ่งอะไรไม่ไหวอ่ะ
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว
ไม่ไหว นั่นน่ะ
อะไรเงี้ยนะฮะ
แล้วก็เนี่ยขาขาวๆก็พอไหวแต่บางคน
ขาลาย
ไม่เอาไหนเลย
เป็นเพลงที่ทันยุคทันสมัยนะ
แต่ว่าส่วนใหญ่วานลายฮะ <laughs> ส่วนใหญ่เด็กบ้านผมส่วนใหญ่วานลายเป็นฮิตนะ
เหรอ
เด็กเล็กๆก็เป็นฮิตที่วานที่ตูดอะที่ก้นอะ
ก้น
ก็เกานอนเกายิ่งถ้าได้กินปลากระเบนกันไปด้วยนะ
ยิ่งคัน
กันหนักก็ไปอีก
ก็ธรรมดา
กากระเบนหมายความว่าถลกกระโปรงถลกสโรงแล้วก็เกาเลยผ้าถุงอะ
ธรรมดาธรรมดา ฮะ พูดถึงคนสวยแล้วนะ
ครับ
ผมไปให้คุณผู้ชมได้เห็นพระเอก หนังเรื่องหนึ่งของหม่อมจกบก
หม่ำจกมก
ใช่ เรื่องแหยมยโสธรเคยดูไหม
แหยมยโสธรได้ยินนะแต่ผมไม่เคยผมเป็นคนไม่ดูหนัง
เคยดูได้ยิน ได้ยินแต่ไม่เคยดูนี่ไงพระเอก
โอ้อันนี้มันใครเอามาขึ้นเนี่ย ฮะ
<laughs> ใครอะเนี่ยฮะ
ใครเอามาขึ้นนี่สมัย
ขอภาพเต็มๆหน่อยดิ
20 ปีที่แล้ว
นี่ตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ก็อายุสักน่าจะอายุสัก20 ปีกว่าปีที่แล้วแล้วมั้งผมไม่เคยเปลี่ยนนะ
เหรอฮะ
หน้าตาผมไม่เคยเปลี่ยนรอยังไงก็รออย่างนั้นนะอมตะ <laughs> เป็นผู้ชายที่อมตะยิ่งแก่ยิ่งดูดี เมียที่บ้านบอกนะคนอื่นไม่รู้ <laughs> เห็นเมียว่าผมไม่รู้อ่ะคนอื่นคือ
เชื่อเมียเหรอเป็นคนเชื่อเมียเหรอ
ผมจะยังไงก็แล้วแต่นะ
ฮะ
ผมเชื่อเมีย
เชื่อเมีย
เมียผมไม่ว่าหน้าตายังไงแกก็ว่าผมหล่ออยู่นั่นแหละ
เออ
มันต้องหล่อถ้าไม่หล่อแกก็ไม่แต่งด้วยหรอก
ถ้าไม่หลอกแกเลิกไปแล้วแหละ
แกหล่อแกหล่อแกบอกผมหล่อที่สุดในโลกนี้
เห็นเขา
แต่ทุกคนก็พูดอย่างนี้หมด
ไม่รู้ใครเฟซขึ้นมาในเฟซบุ๊กอ่ะ
อันนี้ของเว็บของพรรคประชาธิปัตย์
นะฮะ
พูดถึงเรื่องผ้าขาวม้า
ครับ
บุคลิกของเขาเรียกประโยชน์ของผ้าขาวม้าแล้วก็ยกเพลงสาลิกากิ่งทองขึ้นมาพูดผ้าขาวม้าคาดพุงไง
เรื่อง ผ้าขาวม้า ฮะ
ยามเย็นเดินเล่นชายทุ่งผ้าขาวม้าคาดพุงนุ่งกางเกงขายาว
ผ้าขาวม้าคาดพุง
แต่งตัวไปอวดสาวๆนุ่งกางเกงขายาวผ้าขาวม้าคาดพุงแล้วก็จะบอกสรรพคุณว่าผ้าขาวม้าเนี่ยมีค่ามากหลายบางคนก็ใช้ผูกคอตายอะไรได้หมดอ่ะ
ประโยชน์เยอะ ฮะ ผูกคอตาย ไว้โพกหัว
ไว้แปรงฟัน
ทำไง
สีแปรงฟันขัดขี้ฟันไง
เอาผ้าขาวม้าอย่างเงี้ย
ขี้ฟัน
สีเลย
ทำเป็นเปล
เอาคาดหัวกันร้อนนะ แปลงเป็นแปรงสีฟัน
สีฟัน
ทำเปล
ทำเปล
ให้เด็กนอน
นุ่ง
นุ่งผ้าห่มอาบน้ำ
อาบน้ำ
อะไรอีกอ่ะ
แล้วก็คาดสะเอวแต่งตัวหล่อๆ
คาดพุง
แล้วถ้ากลุ้มมากก็ผูกคอ
ผูกคอตาย
ได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดแต่ว่าของผมไม่ถึงกับผูกคอตายนะก็เรียกบ้านผมก็เรียกพาดคอ
เดินตามชายทุ่งไปเจอปูเจอปลาใช้ผ้าขาวม้าจับได้นะ
จับได้มาห่อทำเป็นข้าวห่อทำเป็นห่อเขาเรียกว่าดับห่อพายคุณจำได้ไหม นี่แหละดับห่อพายก็คือเอาผ้าเอาของแล้วใส่ผ้าขาวม้าเนี่ยแล้วก็ม้วนๆก็สะพาย
ครับ ก็
ข้างหลังก็เรียกว่า
ดับหอพายใช้ผ้าขาวม้าเหมือนกัน
ดับห่อพาย เหมือนกันลงจากบ้านดับห่อพาย
ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งจนก็ไปหาหมอดูให้ช่วยดูหน่อยว่าจะเมื่อไหร่จะรวย
ครับ ครับ
นุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวหมอดูเห็นหน้าปั๊บบอกยังจนอีก
ฮะ ยังจนกว่านี้อีก
ยังจนกว่านี้อีก
ขนาดว่ามีผ้าขาวม้าผืนเดียวยังจนอีกยังจนขนาดไหนอ่ะ
จนหมดเนื้อหมดตัวเอ๊ะมันจะจนยังไงนี่ขนาดเหลือแต่ผ้าขาวม้าผืนเดียว
บ้านผมก็เรียกถ้าอย่างนั้นก็เรียกจนยนไม่ดัน
ไม่
<laughs> คุณรู้จักจนยนไม่ดันไหม <laughs> คือยนไม่มีก้นน่ะยนไม่ดันจนหนักอ่ะ
จนหนักเลย
ขนาด <laughs> ที่ก้นยนเนี่ยยังไม่มีก้นอ่ะ
ไม่มี
ยนไม่ดัน
จนหมาหนีหมาไม่อยู่ด้วย
แล้วอันนี้มันจนยังไงคุณที่หมอดูว่า
คือว่าบอกจะจนอีกนะเนี่ย
ครับ
ก็ระหว่างดูหมอเสร็จเดินทางกลับบ้านไงเดินกลับบ้านไปเจอแลน
ฮะ แลนก็คือตัวตะกรวดหรือตัวเหี้ยเนี่ยนะ
ตัวตะกรวด นั่นแหละนั่นแหละอยู่บนต้นไม้
ปากใต้เขาเรียกแลน
ก็ไล่จับแลนไง
ครับ
วันนี้ได้อาหารมื้อเย็นแล้ว
ฮะ
ก็ไล่จับแลนไล่ไปไล่มาแลนลงรู
แลนลงรู
แลนลงรูทำไงได้เอาผ้าขาวม้าอุดรูแลนไง
เอาปากกามาอยู่ผืนหนึ่งก็เขาว่าก็ม้วนม้วนม้วนก็จุกในรู
จุกในรูแลน
อุดกาว่าอะไรว่าไอ้แลนมันตายในรูนี่แหละแล้วหยิบเอาแลนขึ้นมา
แลนขาดอากาศหายใจก็วิ่งออกจากรูพาผ้าขาวม้าไปด้วย
วิ่งออกมา เอาปากกามาก็ติดคอแลนไปเลย
ที่ก็ไอคนที่ก็เดินแลนไปเลย
อันนี้ก็ไปนะเหลือแต่ตัวเปล่าจริงๆหมอดูไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ก็แล้วกัน
เหลือแต่ตัว จนอีก เรียกว่าจนอีกผ้าขาวม้าผืนเดียวก็ยังไม่เหลือติดตัว
ครับ ครับผม
วันนี้ดูทิศทางข่าวนะครับคุณเทพไทยครับ
ฮะ
มีเรื่องของสปช.
ส่วนใหญ่ใช่ไหม
สปช.เรื่องการปฏิรูปเรื่องคนนอกคนใน
ครับ
นี่เริ่มทำท่าจะเสียรังวัดแล้วนะ
ฮะ
สนช.ตอนเข้ามาเสียรังวัด28สนช.ที่บอกว่าไม่อยากยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินให้คนก็รู้ไม่อยากบอก
ครับ ฮะ
ใช่ไหมก็เสียรังวัดนะ
ครับ
ตอนนี้สปช.ก็บอกว่าก็มี วิปสปช.นี่เขาก็ปรารถนาดีแม้กระทั่งประธานสปช.อาจารย์เทียนฉายกีรนันท์เนี่ยแกก็บอกว่าอยากให้คนนอกเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ในสัดส่วน20คนเอาไป5คนคนนอก
ครับ
ปรากฏว่าโหวตกัน2วันก่อนปรากฏว่า ไม่ให้เลย เสียงข้างมาก
คือเรื่องอะไรก็จะให้เหรอคือ25 คนก็ไม่พอ20 คนก็ไม่พอเขาจะเอาตั้ง50อยู่โน่น
จะเอาหมดเลย
แล้วก็กันนั้นก็จะแบ่งไม่ให้เพื่อนได้ไงฮะตำแหน่งก็เอาหมดอยู่แล้ว
เอาหมดไม่ให้
คุณไอ้คนอื่นโหวตเนี่ยพอได้นะคุณถนอมแต่ให้สปช.โหวตเองเนี่ยเรื่องอะไรมันจะโหวตให้เพื่อนนะ
ครับ จริงด้วย
ก็โหวตเอาเองนี่
จริงด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยดีนะแค่5
ฮะ
คนน่ะ10ก็มันจะเอาอยู่
ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเรื่องคนนอกคนในทำไมไม่เปิดโอกาสนะครับแล้วก็ตอนนี้วันนี้หนังสือพิมพ์มติชนก็เขียนบทนำ
ครับ ครับ
เรื่องของนี่แหละนะฮะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ไหนบอกว่าเป็นแค่วิชาการไงเอาไปเอามาเนี่ยไม่ใช่วิชาการนะกลายเป็นว่ามีผลประโยชน์มีอะไรมากมายโดยเฉพาะกรรมาธิการทั้ง36คนเนี่ย
การเมือง
การเมืองเลย
เหมือนว่าไม่ใช่วิชาการแล้วอันนี้วิชาเกินไปแล้ว
ฮะ
ก็เรียกวิชาเกิน
แล้วก็บางฉบับก็เขียนไปถึงอะไรล่ะไทยรัฐนี่เขียนมาสายล่อฟ้าก็เขียนอีกนะ
ครับ
เขียนเรื่องของตำแหน่งที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญผู้ช่วยอ่ะ1สปช.มีคนเป็นทีมงาน5คนเงินเดือนรวมกันแล้วประมาณ 200,000
ครับ
ใช้เงินเยอะเลยทีเดียวก็วิพากษ์วิจารณ์
สายโลกฟ้าก็บอกว่าเริ่มต้นก็ออกลายเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะ
ออกลายเสียแล้วใช่
แล้วก็บทนำกรุงเทพธุรกิจอ่ะ
ครับ
ก็เขียนเรื่องนี้เหมือนกันนะคุณถนอม
กรุงเทพธุรกิจนี่บอกว่าอย่าให้คนหมดศรัทธาสปช.
เห็นไหม ทุกคนก็มุ่งเป้าไปสปช.ทั้งสิ้นนะ
ครับ
อย่าให้คนหมดศรัทธาสปช.คือตอนนี้ทุกคนก็ตั้งความหวังว่าสปช.นี่แหละ
ครับ
คือหม้อยาวิเศษ ที่จะรักษาโรคของประเทศไทยตั้งแต่โรคเรื่องความแตกแยกเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
เรื่องสารพัดโรคอ่ะ ก็สปช.เนี่ย แต่ว่าพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็เตือนว่าอย่าให้คนหมดศรัทธากับ
อย่าให้หมดศรัทธา
สปช.
เริ่มต้นเป็นลำไม้ไผ่ เหลาลงไปจะเป็นอะไรล่ะ
เราลงไปก็ เริ่มต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเราลงไปก็เป็น <laughs> คันเบ็ด
<laughs>
มันเราคันเบ็ดอ่ะ
เป็นกันเบ็ดก็ใช้ตกปลาได้มีประโยชน์
คันเบ็ดหรือว่าไม้ตีนก มีไหมเมื่อก่อนไม้ตีนกยาวๆอ่ะ
ได้ มียาวๆใช่ตีนกล่านก
แบกยาวๆนะ ตอนหน้าแล้งอ่ะ
ฮะ
พอเดือน4เดือน5ก็ นกก็มากินข้าวในข้าวตกในป่าซัง
ฮะ
ฟางอ่ะ
ก็ไปไล่นกกัน
ไล่นกกัน
ฮะ
หรือว่าทำดักแร้ว
ครับ
ไว้ดักนก
ไม้ไผ่ก็ใช้ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ทั้งนั้นนะครับขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่แต่ว่าพอเพลงก็บอกพอเราลงไปก็เป็นบ้องกัญชา
นั่นน่ะสิ มันก็กลายเป็นของไม่ดีไปใช่ไหมฮะ
เป็นบ้องกัญชา ครับ
อย่าให้คนหมดศรัทธานี่ของกรุงเทพธุรกิจวันนี้เขาพูดถึงเนี่ยบทบาทของสปช.และมาพูดถึงเรื่องนี้นะ
ครับ
เรื่องที่สปช.กลุ่มสายพลังงาน
ฮะ
ที่จะต้องทำเรื่องการปฏิรูปพลังงานนะครับแล้วก็แกนนำส่วนหนึ่งก็ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องที่รัฐบาลเขาจะเปิดให้มีการ สัมปทาน
อืม
แปลง 29 แปลง
ครับ
เรื่องปิโตรเลียม
ฮะ
สำรวจผลิตปิโตรเลียมนะครับซึ่งเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกเลยบอกว่าให้เวลา2 เดือน ให้สปช.ไปพูดเรื่องนี้ให้จบ
ครับ
แล้วจบยังไงรัฐบาลก็จะทำตามมติของสปช.
ส่วนพลังงานด้านพลังงาน
ส่วนด้านพลังงานเลย
ถูกอ่ะ
ฮะ
อันนี้ผมเห็นด้วยกับนายุทธนะ
โอเคเลยใช่ไหม
อย่างนี้ก็โอเคคือเราเอาปฏิรูปใหญ่มันอาจจะช้าไปนะปฏิรูป
ครับ
ครบวงจรทั้งหมดเนี่ยได้ข้อสรุปตกผลึกเนี่ยมันช้า
ฮะ ครับ
อันนี้เราจะด่วนๆเอาโยนเข้าไปไอ้ด้านพลังงานก่อนเลยเอาไปแล้วไปคุยกัน
เฉพาะด้านเลย คือตอนแรกรัฐบาลคสช.โดยกระทรวงพลังงานเขามีมติไง
ฮะ
แล้วก็นำเสนอคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นประธาน
ครับ
ท่านก็มีมติว่าอ่ะเอา
อืม
ไปทำการเรียกว่าให้เชิญชวนให้ผู้สนใจมา ลงทุนในการสำรวจ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะผลิตพลังงานต่อไปแล้วก็ถูกสปช.อย่างคุณรสนาและคณะก็ออกมาต่อต้าน
ก็เอาที่ก็คุณรจนาก็อยู่ในวงในหนึ่งในสปช.ด้านพลังงานด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็เอาพาไปคุยกันให้มันตกผลึก
พลเอกประยุทธ์อันนี้เท่ากับว่าท่านฟังนะ
ฟังดิ
ฟังเสร็จแบบทั้งนั้นสปช.ไปคุยกันภายใน2 เดือนให้จบเมื่อเช้านี้ผมถามคุณรสนา2 เดือนจบไหมบอกมันไม่อยากให้กำหนดเวลาบางทีมันก็ต้องมีเงื่อนไขเวลาถ้าเรื่องนี้เลยไปพ้นรัฐบาลคสช.และรัฐบาลต่อไปเราไม่รู้ใครมานะ
ครับ
คุณเปลวสีเงินวันนี้เขียนว่าจะกลายเรื่องนี้เรื่องพลังงานเรื่องสัมปทาน29 แปลงจะกลายเป็นบุฟเฟ่คาบิเนตเลยอะ
บุฟเฟ่คาบิเนตนึกถึงยุคพลเอกชาติชายชุนวันเลย
ฉายา
ฉายารัฐบาลบุฟเฟ่คาบิเนต
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
หมายความว่า กินกันตามสบายเลยบุฟเฟ่เนี่ย
ตามสบายเลยกินบุฟเฟ่เลยเลือกอยากกินอะไรชอบอะไรเอาเลย
เอาเลือกตามใจชอบเหมือนกับเวลาแต่งก็แต่งงานอ่ะเลี้ยงอะไรเลี้ยงบุฟเฟ่
ฮะอยาก ครับ
เลี้ยงบุฟเฟ่บางคนก็บอกว่าเลี้ยงค็อกเทลค็อกเทลคือหมายความว่ามีน้ำมีแก้วน้ำอยู่แล้วก็ซด
ฮะ ครับ
เครื่องดื่มแล้วก็คุยกันไปทั่ว
ครับ
ก็เรียกว่าเลี้ยงค็อกเทล
แล้วหาอะไรก็กินนิดๆหน่อยๆ
กินเนี่ยจิ้มจิ้มกินแต่ถ้าบุฟเฟ่เนี่ยหมายความว่าก็ตั้งอาหารเป็นแถว
ฮะ วางยาวเลย
แล้วคุณก็ตักแล้วไปนั่งที่โต๊ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเลี้ยงโต๊ะจีนก็นั่งเป็นวง
ครับ
แล้วก็มาเสิร์ฟทีละอย่างทีละอย่างโต๊ะละ10
ฮะ
คน
กินจนหมด
อันนี้เราก็ให้ความรู้เรื่องการจัดเลี้ยงด้วยคุณถนอม
ครับ
บุฟเฟ่
ครับ
ค็อกเทลโต๊ะจีน
โต๊ะจีน มีโต๊ะ
แต่ว่าถ้างานเลี้ยงแบบบ้านผมนะก็เรียกว่าเลี้ยงทั้งวัน
ฮะ
<laughs> งานบ้านผมก็เลี้ยงทั้งวันแต่เช้ายันเย็นมาใครไปก็กินก็คั่วกลิ้ง
งานศพงานบวชงานแต่งเลี้ยงทั้งวัน
เลี้ยงทั้งวันแต่เช้ายันเย็น
ฮะ มาตอนไหนได้กิน
ได้กินตอนนั้น
ฮะ
ก็เลี้ยงเรียกว่าเลี้ยงทั้งวัน
กินกันเจ้าภาพชิบหายโทษนะ
รอทวรอทวเลี้ยงทั้งวัน
<laughs> เลี้ยงทั้งวัน
เมื่อกี้เห็นแวบๆใครบอกว่าแม่คุณเทพไทยเนี่ยตอนหนุ่มๆหล่อมากเดี๋ยวเอาไอ้แม็กจดชื่อแล้วเสื้อให้เลย คือใครชมผมเป็นคนบ้ายออยู่แล้วใครชมว่าผมหล่อแจกหมดแหละ
ชมแจกเสื้อเลยอ่ะ
คือสโลแกนประจำตัว
ฮะ
ชิบหายไม่ว่าได้หน้าไว้ก่อน <laughs>
<laughs>
นี่สโลแกนประจำตัวเมื่อก่อนเนี่ยรู้จักแล้วจะรักเองตอนหาเสียงอะ
ใช่ใช่ ฮะ
รู้จักแล้วจะรักเองมีเพลงนะ
อ่า
พอตอนหลังก็ชิบหายไม่ว่าได้หน้าไว้ก่อน เพราะคนก็รู้จุดอ่อนผมยอผมจมนี่เนี่ยส่งมาเยอะเลย
ยอเลยได้เสื้อเลย
อันนี้เนี่ยคุณเต็มใจหล่อจริงๆกันเอาเลยเอาตอนหนุ่มๆลอยแจกไปเลยเดี๋ยวแจกไปแม็กจัดการจัดส่งไป
แล้ว แจกเลย เดี๋ยวก็ยอเอาเวอร์ซาเช่ตัวนี้เอานะ
เอาไปดิผมให้หมดแหละ <laughs> ให้ทุกอย่างเอาแล้วก็มาข่าวสดข่าวสดก็พูดเรื่องนี้อีกนะบทนำอ่ะ
<laughs> ข่าวสดนี่ก็คนนอกคนในเหมือนกันไง
คนนอกคนในสปช.
คือการที่สปช.ไม่ให้โอกาสกับคนนอกเข้ามาเป็นกรรมาธิการยกร่างถูกวิจารณ์ไงคือตอนแรกอย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่ากรรมาธิการวิปของสปช.นี่เขาเปิดช่อง
ครับ ครับ
ประธานเทียนฉายแกก็เปิดช่องแต่พอเสียงข้างมากเข้ามาปั๊บบอกไม่เปิดไม่ให้เราเป็นกันเองเลยแล้วก็ไปพูดถึงโควต้าต่างๆโควต้าสปช.มาจากต่างจังหวัดสปจ.มาจากไอ้กลุ่มต่างๆ11กลุ่มแล้วก็คิดกันเป็นโควต้าตัวแทนกลุ่มนั้นตัวแทนกลุ่มนี้เข้ามา
ฮะ
ทำไมไม่เอาคนที่มีความเหมาะสมทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องโควต้านะ
ครับ ก็ คือเขาไม่รู้จะลงตัวยังไงอ่ะแล้วจะมาแบ่งโควต้ากันอยู่เนี่ย
ฮะ ครับ
คือเอาอย่างนี้แล้วกันคือผมไหนๆก็ผ่านไปแล้วนะวันนี้นะ
ฮะ
ก็คือหมายว่าเขาไม่ให้แล้วใช่ไหมคนนอกอ่ะ
ไม่ให้แล้ววันนี้ก็คงจะได้ตัวในส่วน20คนของสปชทั้งหมด
โหวตกันแล้ว
โหวตกันวันนี้
ก็ได้ใครก็แล้วแต่
ฮะ
เราก็ไม่ยึดติดตัวบุคคลอยู่แล้วแต่เอาผลงานก็แล้วกัน
ครับ เอาผลงานให้ได้อย่าให้เขาวิจารณ์นะ
ครับไทยโพสต์ไม่มีบทนำเหรอวันนี้
ไทยโพสต์บทนำมีไหม ผมก็ยังไม่ได้อ่าน
เอาอ่านเอาเรื่องเนี่ยคนนอกคนใน
คนนอกคนในเหมือนกันไงไทยโพสต์ก็นี่ก็ให้ความสำคัญเรื่องคือไทยโพสต์นี่เขาชื่นชมเรื่องของอะไรล่ะเรื่องตอนแรกที่ออกมาว่าจะให้คนนอกไงเขาเขียนชมมาดีเลยพอถึงเวลาปิดทางเส้นนั้นน่ะก็ไม่ให้นะครับ
เหมือนกัน ครับ เหรอ ครับ
ของแนวหน้าที่เขาเขียนถึงคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี
นี่คนต่อไปหรือว่าที่ผ่านมาหรือว่านายุทธผมไอ้คุณสมบัติเนี่ย
คือเขามองถึงการปฏิรูปคราวนี้ใช่พูดถึงอนาคตคราวนี้นะครับว่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่านายกรัฐมนตรีก็มาจากการเลือกตั้ง
อนาคตเหรอ ว่า ครับ
นะครับแล้วเป็นทางอ้อมใช่ไหม
ฮะ
เลือกมาเสร็จปั๊บสสก็มาโหวต
ครับ
ว่าใครควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือใครก็ได้
ครับ
แล้วแต่เสียงสส
อ๋อ
นะครับ
แนวหน้าก็เลยเขียนคุณสมบัตินายกรัฐมนตรี
เขาก็เลยพูดถึงข้อเสนอที่มีการชูประเด็นขึ้นมาในขณะนี้ก็คือคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แนวหน้าบอกว่าที่จะเกิดขึ้น
ก็ ที่จะเกิดขึ้นใช่ไหม คุณดูที่ว่าต่อไปผมสามารถจะเข้าคุณสมบัตินี้ได้ไหม
คุณสมบัติเนี่ยนะ
<laughs> ผมจะดูที่ว่าผมเนี่ยมีคุณสมบัติตรงกับที่บทนำแนวหน้าหรือเปล่า
อายุ40สมัครได้ฮะนายก
ผมได้อยู่แล้วหนึ่งข้อ
คุณสมบัติก็บอกว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะแตกต่างจากรัฐธรรมนูญที่แล้วมานั้นก็คือการเสนอให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
ครับ
ที่มีสิทธิเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรง
ฮะ
เหมือนตำแหน่งประธานาธิบดีที่มีการปกครองแบบสาธารณรัฐคือเขาเสนอว่ามีการเลือกตั้งนายกโดยตรง
อันนี้มาแบบอเมริกาเลย
แบบอเมริกา
เลือกโดยตรงเหมือนเลือกประธานาธิบดีเลย
เหมือนเลือกนายกเทศมนตรีเหมือนเลือกนายกอบจอย่างเงี้ย
นั่นแหละ มาจากนี่โดยตรง ผมถามแล้วในโลกระบบประชาธิปไตยในโลกนี้นะ
ฮะ
ที่มีแบบนี้เนี่ยมีประเทศเดียวผมถามผู้รู้แล้ว
ประเทศไหน
อิสราเอล
เลือกนายกโดยตรง
โดยตรงคนเดียวนอกนั้นไม่มีถ้าระบบนายกรัฐมนตรีนะ
ครับ
เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงไม่มี
อเมริกาเหรอโอบามา
มันประธานาธิบดี
ประธานอ๋อใช่ใช่ใช่คือประธานาธิบดีเขาเลือกโดยตรงแต่ว่าถ้าจะเลือกนายกโดยตรงมีประเทศเดียว
เลือกแบบประธานาธิบดี โดยตรง เดียวคืออิสราเอล
อิสราเอล
แค่นั้นนะ นี่ประเทศไทยเนี่ย
อินโดนีเซียเขาเลือก
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดีโยโกวีใช่ไหม
คือประเทศไทยเนี่ยมัน รัฐธรรมนูญเขาเรียกเหมือนข้าวยำเลยอ่ะคุณรู้จักข้าวยำไหมถ้าภาคใต้เขาเรียกข้าวยำ
ข้าวยำ
คือผสมกันไปหมด
ถ้าภาคเหนือก็แกงโฮะ
แกงโฮ ภาคอีสานอะไรก็เรียกไงต้มแซ่บเหรอ <laughs> ต้มโคล้ง ถ้าภาคอีสานก็ต้มโคล้งเลย คือ พอจะเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงก็เอาแบบประธานาธิบดีอเมริกามา
อเมริกาครับ
ใช้ นะแบบพอเลือกสสนะแบบเขตก็แบบอังกฤษรัฐสภาแบบอังกฤษ
อังกฤษ บัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อก็ เยอรมัน
แบบดอง
แบบดอง
ฮะ
เนี่ย 3-4 ประเทศคือมันสมลมบ้านผมก็เรียกว่าเหมือนแกงเลียงสมลมเอาผักสมลมมาใส่อ่ะ
ผสมผสาน
ก็คือหมายความว่าเอายอดต้นปรงมั่ง
ฮะ
เอายอดตำลึงบ้าง
ยอดชะอมบ้าง
เอาผักหวานจะอมแล้วมาใส่ไปรวมๆกันก็เป็นแกงเลียง
แกงเลียง
แกงเลียงพอก็ถามว่าแกงเลียงอะไร
ฮะ
ก็ไม่รู้จะบอกอะไรเพราะมันเยอะก็เลยเอาผักสมลม
สมรม
<laughs> ผสมกันผักผสมลมก็เรียกว่าแกงสมลมรัฐธรรมนูญของประเทศไทยกำลังจะเป็นรัฐธรรมนูญสมลม
สมลมผสมผสาน
ผสมผสานกันมั่วเลยผมบอกกับหลายคนนี่ผมบอกกับคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณในฐานะที่จะเป็นประธานแล้วนะ
ว่าที่ประธานกรรมาธิการยกร่าง
พอถ้าจะเอาแบบอังกฤษ คือต้นแบบอังกฤษคือประเทศไทยเราเหมือนอังกฤษนะมีสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ฮะ
มีระบบรัฐสภา ถ้าจะเอาแบบอังกฤษก็คัดแบบอังกฤษมาเลย
ครับ
คือหมายความว่าใครก็ตามที่จะเป็นรัฐมนตรีก็ลงเลือกตั้ง เรียกนายทุนเลยประเภทที่แอบอยู่ข้างหลังแอบจ่ายตังค์พอเป็นรัฐบาลโผล่หัวมาเป็นรัฐมนตรีแบบนี้อย่าเอาเลยใครจะเป็นรัฐมนตรีลงเลือกตั้งให้ประชาชนเลือก
ครับ ฮะ ลงเลย ให้เขาเห็นหน้าเห็นหลังเลย
แล้วถ้าจะเลือกตั้งก็ลงให้ประชาชนเลือกอย่าไปอยู่แบบปาร์ตี้ลิสต์แบบอีแอบ
ครับ
แบบพวกณัฐวุฒิจตุพรหมอหวิง
ลงมาเลย
วิภูแถลง
ให้คนก็เลือก
เลือกไอ้พวกนี้ไม่เลือกที่บ้านใครมันจะเลือกคะแนนเท่ากับเลือกกำนันน่ะผมว่านะ
เหรอฮะ
ณัฐวุฒิก็ไปเลือกสิชลนะผมว่านะ
ฮะ
คะแนนไม่เกินกำนัน
เหรอ
จตุพรเนี่ยไปเลือกที่นาสารลองดูดิ
ครับ
วิภูแถลงไปเลือกพัทลุงดูดิ
ครับ
ธิดาเนี่ยไปเลยไปเลือกที่ชัยยา
ก็พิสูจน์มาแล้วได้ 18 ที่นั่งอ่ะ18คะแนนอ่ะ
มาวิก ไม่ได้หรอกเชื่อผมเพราะฉะนั้นจะเอาแบบไหนเอาเลยแบบอังกฤษก็อังกฤษ
ใช่ไหม ครับ
ผมสนับสนุนแบบนั้นนะ
ครับ Post Today นี่บอกมองภาพใหญ่
ครับ
นี่บทวิเคราะห์ของ Post Today เช้านี้นะครับก็เป็นเรื่องของการปฏิรูปเหมือนกันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ของ Daily News นี่ปฏิรูปนะแต่ว่าวงการสงฆ์
ปฏิรูปวงการสงฆ์
พระสงฆ์
คือให้ปฏิรูปพระทันทีใช่ไหม น่ากลัวจริงอะพระเนี่ย
เพราะช่วงหลังนี่พระเงินเยอะนะวัดเงินเยอะนะ
รวยจะตายพระ
เขาจะให้แยกระหว่างเงินพระส่วนตัวเจ้าวาดกับเงินวัดต้องแยกจากกันต่อไปนี้วัดอะไรที่มีตั้ง40กว่าล้านปลวกกินน่ะ
รวย วัด ที่จังหวัดตากใช่ไหมวัดพระธาตุอะไรไม่รู้
ครับ
ที่จังหวัดบ้านตากอะอำเภอบ้านตากอะ
อะไรเงี้ย นี่เขาก็พูดถึงการปฏิวัติ ปฏิรูปสงฆ์จรรโลงพุทธยั่งยืนแล้วก็กำลังจะมีการแก้กฎหมายพระราชบัญญัติสงฆ์ปี05นะ ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยสมมติ ใครเป็นพระเป็นสามเณรแล้วแต่แล้วเกิดไป มีกับสีกาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ไม่สึกอย่างเดียว
เหรอ
มีโทษติดคุกด้วย
ต้องอย่างนั้นดิ
และถ้าสีกามามีอะไรกับพระ ไม่ใช่ว่าพระสึกและพระติดคุกสีกาติดด้วยครับ
คือสีกาส่วนใหญ่จะมาสึกพระ
ฮะ
นี่ที่ผมไม่บวชเพราะอย่างนี้
กลัวสึกอ่ะ
คืออบแต่พระรูปหล่อแล้วคุณเอ้ยสีกาวนเวียนกุฏิ บวชเราเรียกว่าบันไดเมือกแหละ
อะไร
<laughs> บันไดเป็นเทือกก็แล้วกันแหละถ้าพระคุณดูดิอ่ะพระหล่อๆเนี่ยนะ
อะไร นะฮะ นี่เขาบวชกันอยู่นะสวนโมกตอนเนี้ย
ส่วนบวชในที่ผมไม่บวชเพราะอย่างนี้แหละคือพระพอดูแล้วโหเองดีคุณดูพระยันตระดิ
ราศีขึ้นนะราศีจับ
ราศีโอพอได้พอโกนหัวแล้วก็ห่มผ้าเหลือง
ฮะ
แล้วมันก็บารมีอารามเหลืองอารามแล้วดูดี
ครับ ฮะ
แล้ว
พูดจาดีๆนะจ๊ะนะจ๊ะ
อันจาดีนะจ๊ะ
<laughs>
แล้วยิ่งเทศเก่งๆแบบนี้ผมต้องบวชเทศ ผมว่าอาจารย์สามิตรอ่อนคงคุณรู้จักพระอาจารย์สามิตรไหมเมื่อก่อนนักเทศ
นักเทศนะที่นครนะ
ของ ภาคใต้นครเนี่ย
ฮะศึกแล้วนี่
ศึกแล้ว
ฮะ
นั่นตั้งแต่บวชผมยังบอกว่าอาจารย์สามิตรเนี่ยแกศึกมาทำไมวะ
ถ้าอยู่นานได้เมียนั่นแหละ
โอ้ก็
ศึกไปแต่งงานไหมเหรอ
แต่งงาน ก็แต่ก็ดีแกศึกก่อนถึงแต่งงานอย่าแต่งงานก่อนศึกก็แล้วกัน <laughs> ตอนนี้เป็นด็อกเตอร์อยู่นะ
ฮะ
ครับอยู่ด็อกเตอร์ไปจบที่อินเดีย
ทางพระ
เป็น มหาลัยผมถามว่าจบมหาลัยอะไรด็อกเตอร์สามิตร
ฮะ
แกว่าจบมคธ
มคธ
คือดูชื่อมหาลัยแล้วก็ไม่น่าเชื่อถือ
มา มหาวิทยาลัยมคธ
มคธ
ถ้าใครที่เรียนพุทธศาสนาใครที่เรียนพระไตรปิฎกมันมีเมืองมคธนี่
ไอ้คือมคธภาษาไทยมันไม่ค่อยเป็นสิริมงคลไง
อะไร
ต้องมัดตรง <laughs> มาอะไรมัดตรงมัดซื่ออะไรเงี้ยได้มคธนี่ไม่ไหวหรอก
ฮะ ฮะจากอินเดีย
แต่ว่าแกจบที่นั่น
ครับ
ใช่ไหมเอานี่จะปฏิรูปพระสงฆ์ด้วยเอา
ปฏิรูปสงฆ์จรรโลงพุทธแบบยั่งยืนนะครับซึ่งวันก่อนผมได้คุยกับผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาไปแล้ว
ครับ
ว่ากำลังจะมีการตอนนี้เนี่ยเขามาให้มหาเถรสมาคมนะครับประชุมกันแล้วก็เพื่อจะปฏิรูปกฎหมายฉบับนี้นะแก้ไขให้กฤษฎีกาดูแต่ก็แน่นอนนะครับพอจับเรื่องสงฆ์นี่ก็มีสงฆ์ที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย
ครับ ก็
ก็อยู่ที่สีกาอยู่ที่พุทธศาสนิกชนอยู่ที่ฆราวาสแล้วล่ะจะว่ายังไงต่อ
เอาทีว่าไอ้ปฏิรูปพระสงฆ์เนี่ยนะผมก็เห็นด้วยนะแต่ว่าพระดีๆก็เยอะนะแต่ว่าพระที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียเนี่ยเราก็ต้องเอาออกอะ
ครับ เยอะเยอะเยอะ ฮะ
สังคมไหนก็ตามมีคนเลวก็ต้องออกจากสังคมนั้นไปคุณถนอม
คมชัดลึกคนกรุงเทพกับประชาคมอาเซียนครับ
นี่พูดถึง ประเทศที่จะเข้า AEC
วันที่1 มกราคมปีหน้านะเหลือกี่เดือนน่ะ
ปี 58อ่ะ
ธันวาพฤศจิกา2 เดือนน่ะ
2 เดือนแล้ว
2 เดือน
จะเข้าสู่ AEC แล้ว
AEC
เรายังไม่เตรียมตัวอะไรเลยเนี่ย
พี่ก็ต้องพูดภาษา AEC แล้ว
พูดภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเช้าขึ้นมาก็
ฮะ
Good morning
Good morning
ไอ้นี่ Good morning เนี่ยสมัยเรียนหนังสือแล้ว
ฮะ
เวลาคือท่องได้ป .5 เรียนภาษาอังกฤษ
ป .5 ป .5 ป .5 เรียน อังกฤษ
หัวหน้าชั้นก็จะบอก please stand up
เออ
คือเราก็ไม่รู้ว่าพอเขาว่า please stand up เราก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกัน Good morning teacher
ยืนฮะ เออ <laughs> จำได้
<laughs> จำได้เลย ตอนนั้น this is a book
เอ อ
this is a chair this is a door
เออ
<laughs> อันนี้ a door นี่ชัดเลยคนปากใต้ตอนพอ this is a door เนี่ยรู้เลย
ถึงว่าไม่ไปถึงไหนทีเลยมันมัวแต่จะขำกันอยู่เนี่ย
ก็ นี่แหละพอครูถามว่า this door ชี้ไปทางที่ประตู เด็กก็ก้มลงดูของตัวเอง ไหนอะ door <laughs> where door อะ
เอ
door อยู่ไหน
อเออ
อยู่ในกางเกง
มันก็เลย มันก็
<laughs> ก็เป็นแบบนี้ก็ AEC ก็จะเข้าแล้วใช่ไหมปีอีก2
มันก็ ฮะ
เดือน
อันนี้ก็พูดถึงอันนี้พาดพิงถึงผู้ว่ากทม
ครับ
นะครับเรื่องความเป็นมาความเป็นไปความเป็นอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในเมืองหลวงกับปัญหาต่างๆที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ทันกับยุค
ฮะ
AEC
ครับ
ฮะ
ก็บทนำก็มีอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะพักเบรกแล้วไปเข้าในรายละเอียดได้ไหม
ครับ พักเบรกแล้วเดี๋ยวกลับมาดูนี้เลยครับ
ในรายละเอียด
ผู้นำประยุทธ์ที่วันนี้ยังไม่สาย
ที่ยังไม่สายใช่ไหม
โดยน้าเปลวลุงเปลวเขียนเอาไว้ซึ่งผมคิดว่า
เขียนเอาไว้ใช่ไหม
วันนี้นายุทธต้องอ่านของคุณเปลวแล้วล่ะวันนี้สำคัญว่าผู้นำประยุทธ์ที่วันนี้ยังไม่สายหมายความว่าไง
มาต้องอ่านกันเอา
ต้องอ่าน นะครับ
นะเอาเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวมาพบกันช่วงที่2ครับ
ครับ